ค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาการงานอาชีพสัปดาห์ที่ สิบสี่ กันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะขึ้นเรื่องใหม่เกี่ยวกับเรื่องงานเกษตรนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมานะคะ เราก็เรียนเรื่องอะไรคะ เครื่องแต่งกายใช่ไหมคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย แล้วคุณครูก็สอบเก็บคะแนนไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในบทเรียนใหม่นะคะ เรื่องงานเกษตร ไปดูเรื่องแรกก็คือการปลูกผักสวนครัวกันเลยค่ะ เราก็มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ เรื่องแรกก็คือนักเรียนจะต้องอธิบายความหมายของผักสวนครัวได้ รู้จักไหมคะผักสวนครัว เมื่อนักเรียนอธิบายความหมายผักสวนครัวได้แล้วก็สามารถที่จะเขียนชื่อผักสวนครัวที่กำหนดให้ได้ถูกต้อง นักเรียนรู้จักผักสวนครัวหรือยัง แล้วก็รู้จักชื่อผักสวนครัวหรือยัง วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนไปรู้จักผักสวนครัว แล้วก็ชื่อผักประเภทต่างๆกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาเล่นเกมทายชื่อผักสวนครัวดูนะคะว่านักเรียนมีความรู้เรื่องผักสวนครัว อย่างไรรู้จักกันไหมเอามาดูเปิดแผ่นป้ายอันแรกกันเลยค่ะคุณครูให้เป็นตัวนี้ค่ะอุ๊ยลายๆอันนี้สีเขียวๆนักเรียนบางคนอาจจะตอบถูกแล้วอ่ะครูเปิดเพิ่มให้ค่ะ ใครพอทราบไหมคะว่าคือผักอะไรนั่นคือ มะเขือนั่นเองค่ะถูกต้องค่ะไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะอ่ะคุณครูจะเปิดมุมนี้ค่ะ ตรงนี้อุ้ยต้นอะไรนะสีขาวๆ เปิดด้านนี้ดีกว่าเอ๊ะมีสีเขียวๆด้วย แล้วเปิดตรงนี้ค่ะนักเรียนพอทราบหรือยังนั่นก็คืออะไรคะ ต้นหอมนั่นเองนักเรียนจะเห็นที่ไหนบ้างคะนักเรียนเคยกินข้าวหมูแดงไหมเขาจะมีต้นหอมมาให้ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นพวก ยำต่างๆเนี่ยเขาก็จะใส่นะคะไปดูชื่อผักสวนครัวในข้อที่สามกันเลยค่ะ ครูเปิดแผ่นป้ายแรกเอาสีแดงเลย เอ๊ะสีเขียวเขียวคืออะไรนะ อ่ะมีสีแดงด้วยนักเรียนบางคนสามารถตอบครูได้แล้วอันนี้คือ อะไรคะ อ่านั่นคือพริกนั่นเองเห็นไหมคะพริกมีรสชาติเป็นยังไงถูกต้องค่ะมีรสชาติเผ็ดนะคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมพริกก็มีหลากหลายสีหลากหลายพันธุ์นะเพราะฉะนั้นช่วยปรุงรสอาหารให้มีรสชาติเผ็ดค่ะเป็นยังไงคะสามข้อสามชื่อ นักเรียนก็รู้จักกันนะคะ ทีนี้ก็ไปรู้จักเลยว่าผักสวนครัวหมายถึงอะไร ครูบอกแล้วนะคะว่าจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นักเรียนจะต้องรู้ความหมายของผักสวนครัวนั่นก็คือ เป็นพืชที่ปลูกสำหรับใช้บริโภค ในชีวิตประจำวันภายในครัวเรือนเราค่ะ ซึ่งผักสวนครัวเนี่ยอาจจะใช้พื้นที่ปลูกไม่มาก ถ้าเราปลูกที่บ้านใช่ไหมคะ เรามีพื้นที่ไม่มากเนี่ยก็ปลูกข้างบ้านได้หลังบ้านได้หน้าบ้านได้ แล้วก็ได้ผลผลิตเร็ว เราสามารถที่จะ กินได้ไวนะคะ ไม่ต้องรอนานนะ ไม่ต้องรอนาน มีระยะเวลาการปลูกที่สั้น เราสามารถที่จะ นำมา บริโภคได้ไว ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง จากเกมเปิดแผ่นป้ายทายชื่อผักสวนครัว เมื่อกี้เรารู้จากชื่อผักสวนครัวไปสามชนิดใช่ไหมคะ อันแรกก็คือมะเขือ อันที่สองคือต้นหอม และอันที่สามคือพริก วันนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างเพิ่มให้นะคะ ภาพแรกเลยค่ะ อ่า ผลสีแดงอันนี้คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือมะเขือเทศ อ่า ต่อมาค่ะ อันนี้ค่ะ สีขาวๆ เห็นไหม แล้วก็มีใบสีเขียวๆ อันนี้ เราเรียกว่าอะไรคะ กะหล่ำดอกค่ะ มันมีสองแบบนะคะ อันนี้เป็นดอกของมันนะ เรียกว่ากะหล่ำดอกค่ะ มาดูภาพที่สามค่ะ อ่า อันนี้สีส้มเห็นไหมคะ เราจะคุ้นตามากเลยถ้าเราวาดกระต่ายใช่ไหมคะ วาดกระต่ายเราจะต้องให้คู่กับ แครอทนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้กำลังนิยมกันในช่วงนี้เลยนะคะ ในสถานการณ์โควิด เพราะว่าผลการวิจัยเขาบอกว่าการกินพืชชนิดนี้ พืชสวนครัวชนิดนี้ช่วยเป็นไงคะ ยับยั้ง การแพร่เชื้อของโควิดได้เนาะ เขาก็เอาไปสกัดทำเป็นแคปซูล แล้วก็บางคนก็เอาไปทำเป็นน้ำใช่ไหมคะ ขาย ซึ่งนั่นก็คือน้ำกระชายนั่นเองค่ะ อ่า ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นไงคะ ด้านนอกสีเขียวๆ ด้านในสีเหลือง อันนี้คืออะไรคะ ทำขนมก็ได้ ทำกับข้าวก็ได้ นั่นคือฟักทองค่ะ เด็กๆรู้จักกันไหม อ้าว มาดูอันที่ หกกันเลยค่ะ อันนี้ เป็นตะปุ่มตะป่ำ อันนี้ใครรู้จักบ้างคะ มีรสชาติเป็นไง รสชาติขมใช่ไหมคะ เขาบอกว่าการกินผักที่มีรสชาติขมเนี่ย เขาบอกว่าหวานเป็นลม ขมเป็นยา ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมีประโยชน์ทุกอย่างนะคะ ผักสวนครัว นักเรียนคนไหนนะคะที่ไม่ชอบกินผักนะ นักเรียนต้องปรับตัวเองนะคะ ให้มากินผัก อ้าว เดี๋ยวบอกก่อนว่าอันนี้คืออะไรคะ มีรสชาติขมมีตะปุ่มตะป่ำเต็มเลย ซึ่งมาทำเป็นกับข้าวนั่นก็คือมะระนั่นเองค่ะ ผักสวนครัวหรือการกินผักเนี่ยเป็นการช่วยเพิ่มใยอาหารนะคะ สามารถทำให้นักเรียนเนี่ยขับถ่ายได้ง่ายขึ้น ท้องไม่ผูก เมื่อถ้านักเรียนไม่ชอบกินผักเนี่ย นักเรียนจะท้องผูกนะคะ เมื่อท้องผูก นักเรียนก็สิ่งที่จะตามมาก็คือจะเป็นริดสีดวงทวารค่ะ เป็นยังไงคะ ก็คือเวลาเราถ่ายออกมาเนี่ยจะมีเลือดออกมาด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อเราสะสมมากๆเป็นนานๆไปแล้ว ริดสีดวงอันนี้ก็จะอาจกลายไปเป็นมะเร็งได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องกินผักเยอะๆนะคะ ให้ช่วยในการขับถ่ายนะคะ ให้สะดวกขึ้น แล้วเราจะห่างไกลจากโรคค่ะ ทีนี้ก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ใบงานออนไลน์ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจเรื่องผักสวนครัวแล้วก็รู้จักผักสวนครัวกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีใบงานออนไลน์ ซึ่งง่ายมากเลย หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือคุณครูจะกำหนด รูปภาพมาให้ ซึ่งมีทั้งหมด หก ภาพนะ ให้นักเรียนเนี่ยเติมชื่อผักสวนครัวให้ตรงกับรูปภาพคุณครูเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนรีบทำรีบส่งเลยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้คุณครูให้เรียบร้อยนะคะ ที่หัวใบงานด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนส่งเขียนชื่อและนามสกุลอีกหนึ่งที กดส่งได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูเก่งก็ต้องไปก่อนนะ สัปดาห์หน้าคุณครูจะมาสอนวิธีการปลูกผักสวนครัวในภาชนะค่ะ อยากรู้ว่าเป็นอย่างไร ติดตามชมสัปดาห์หน้าเลยค่ะ